ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดรอบเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
ค่ะและในการจัดทำชุดโครงการเผยแพร่ข้อมูลความรู้ในเรื่องดังกล่าวนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอข้อมูลความรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจค่ะ และพระและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ ตลอดรวมถึงแนวพระราชดำริด้านการพัฒนาค่ะ และพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทยที่ทรงมีต่อมุสลิม ในแผ่นดินไทยนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรานะคะ ซึ่งการดำเนินโครงการก็จะผ่านรูปแบบการจัดเสวนาอย่างเช่นในวันนี้นะคะ
ค่ะ
โดยมีการร่วมมือกับสถาบันการศึกษา ตามจังหวัดอย่างเช่นในจังหวัดยะลาของเราก็จะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา และวิทยาลัยชุมชนยะลานะคะทั้งนี้นะคะก็เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงข้อมูลความรู้อันสำคัญดังกล่าวอย่างเป็นระบบนะคะและในขณะเดียวกันนะคะก็จะเกิดปฏิสัมพันธ์การแลกเปลี่ยนระหว่างนักวิชาการที่มาจากส่วนกลางและนักวิชาการที่มาจากส่วนท้องถิ่นซึ่งจะนำไปพัฒนาต่อยอดเป็นงานวิจัยต่อไปค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญ ท่านรองศาสท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมบัติโยธาทิพย์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา กล่าวต้อนรับคณะผู้จัดและผู้เข้าร่วมงานในครั้งนี้
ขอเสียงปรบมือให้ท่านอธิการด้วยค่ะ
ขอเรียนเชิญค่ะ
และผู้อำนวยการศูนย์มุสลิมศึกษา สถาบันเอเชียศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทีมงานจากสถาบันเอเชียศึกษา ผู้บริหารตัวแทนหน่วยงานต่างๆ ท่านผู้อำนวยการวชช แล้วก็คนสำคัญหลายๆคนตรงนี้ พี่ดิลก ท่านผอ.ศูนย์ พี่กุลทอง ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ทางกรมน พี่น้องประชาชนน้องๆนักศึกษาที่รักครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เป็นมหามงคลวันหนึ่ง นะครับ ที่เรามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาได้มีโอกาสต้อนรับ บุคคลสำคัญนะครับ ที่ทำงานใกล้ชิด กับในหลวงของเรา แล้วก็ได้รับสนอง พระราชดำริอะไรต่างๆ ค่อนข้างใกล้ชิดอย่างมาก ได้มาถ่ายทอดมาพูดคุยให้ฟังนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นมหากุศลสำหรับพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้และรวมทั้งพี่น้องประชาชนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ได้มีโอกาสรับฟังสิ่งเหล่านี้นะครับ ขอเรียนให้ท่านผู้มีเกียรติให้รับทราบว่าวันนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเราประกาศตัวตนอย่างชัดเจนแล้วว่าเราจะเป็นคลังปัญญาแห่งชายแดนใต้ นะครับ เรื่อง ปัญหาความเจ็บปวดความต้องการของพี่น้องประชาชนในเรื่องสติปัญญาในเรื่องความรู้เป็นหน้าที่ของราชภัฏยะลาที่ต้องรับใช้พี่น้องประชาชนในฐานะคนของพระราชาคำว่าราชภัฏคือคนของพระราชาลูกของพระราชาข้าของแผ่นดินตรงนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งสำหรับพวกเราชาวราชภัฏยะลาที่ได้มีโอกาสทำงานในวันนี้นะครับขอเรียนให้ท่านผู้มีเกียรติทราบว่าวันนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเราเปิดประตู ค่อนข้างกว้างนะกว้างสุดๆแล้ว นะถ้าท่านเคยเข้ามาในราชภัฏยะลาเนี่ยสักสองปีที่แล้วเนี่ยเรามีประตูเข้ามาแค่ประตูเดียวคือประตูด้านหน้าที่เดินท่านเข้ามาขับรถเข้ามาแต่วันนี้ราชภัฏยะลาเราเปิดประตูรั้วถึงสี่ประตูรวมเป็นเบ็ดเสร็จคือห้าประตูรั้วนั่นหมายถึงการส่งสัญญาณว่า อยากจะเปิดบ้านตรงนี้ซึ่งเป็นบ้านของพี่น้องประชาชนเข้ามาในบ้านของตัวเองมาร่วมกันพัฒนามาร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามมาร่วมกันสร้างอย่าง สันติสุข สิ่งเหล่านี้คือยอดปรารถนาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มหาวิทยาลัยราชภัฏไม่ใช่เฉพาะที่จะผลิตบัณฑิตอย่างเดียวหน้าที่ของเราทำอย่างไรให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีความสงบมีสันติสุขอย่างถาวรนั่นคือหน้าที่หลักของเรา โดยใช้หลายๆมรรควิธี ผ่านกระบวนการของนักศึกษาผ่านกระบวนการของการทำงานการบริการวิชาการหรือทุกมิติแต่ท้ายที่สุดสิ่งที่เราต้องการนะฮะคือเรื่องของสันติสุข และความ กินดีอยู่ดีของพี่น้องประชาชนในฐานะที่เราเป็นข้าของแผ่นดินนะและเป็นลูกของนายหลวงตรงนี้คือความภาคภูมิใจของคนราชภัฏยะลานะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับทุกท่านท่านผู้มีเกียรติทุกคนที่เข้ามาร่วมตรงนี้นะครับผมว่ากิจกรรมดีๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นที่ราชภัฏยะลาและในพื้นที่ของเรา ขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบนิดนึงเผื่อ ท่านยังไม่ได้ข้อมูลข่าวสารบางเรื่องวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด เราจะมีมหกรรมมรยวิชาการหรืองานวิชาการของราชภัฏยะลาห้าวัน นะครับก็มีกิจกรรมมากมาย หลังจากนั้นนะครับ วันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด เราจะมีมหกรรมที่ยิ่งใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้นะฮะผมไม่พูดว่าสามจังหวัดคือมหกรรมของวิ ฮาลาลเอ็กซ์โป นะฮาลาลเอ็กซ์โปซึ่งเป็นมหกรรมที่ใหญ่มาก นะครับโดยเราจับมือกับศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลของจุฬาท่านวินัยดารันก็จะมาทำฮาลาลเอ็กซ์โปรวมทั้งการระดม นะครับสรรพกำลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในพื้นที่พลังที่มีเสน่ห์ที่สุดในพื้นที่ตรงนี้คือพลังของผู้นำศาสนานะครับในวันที่แปดเนี่ยเราจะมีการประชุมกรรมการ กลาง อิสลามนะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยที่นี่รวมทั้งการมีพี่น้องของเราคือเป็นโต๊ะอิหมัมทุกมัสยิดในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนรวมทั้งจังหวัดสงขลาบางส่วน สองพันห้าร้อย คนมาพูดคุยแล้วก็มานอนที่นี่ สองพันห้าร้อย คนนี่คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับราชภัฏยะลาที่จะประกาศตัวตนว่าสิ่งเหล่านี้แหละคือหน้าที่และภารกิจยิ่งใหญ่ที่ในหลวงมอบให้พวกเราครับสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้มาเยี่ยมนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาที่ราชภัฏยะลาขอบพระคุณมากครับ
มีเกียรติทุกท่านค่ะ และบัดนี้นะคะก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะลำดับต่อไปจะเป็นการเปิดงานการเสวนาทางวิชาการ เรื่องภาคใต้ในร่มพระบารมี สืบสานพระราชปณิธานนำสันติสุขสู่ชุมชน ในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญอาจารย์ดลยาเทียนทอง หัวหน้าโครงการการจัดเสวนาทางวิชาการกล่าวรายงานค่ะ
ค่ะและขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดรสุเนศ ชุตินธารานนท์ คณบดีบัณฑิตวิทยาลัยและผู้อำนวยการศูนย์มุสลิมศึกษาสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นเกียรติเปิดงานเสวนาในครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
เอ่อเรียนท่านคณบดีท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ท่านคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยและผู้อำนวยการศูนย์มุสลิมศึกษาสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริท่านผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลาท่านผู้วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิท่านอาจารย์คณาจารย์ข้าราชการแล้วก็นิสิตนักศึกษารวมทั้งผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะ ศูนย์มุสลิมศึกษาสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ดำเนินการจัดทำชุดโครงการเผยแพร่ข้อมูลความรู้จากหนังสือเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบวันที่ห้าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์กับมุสลิมในแผ่นดินไทยโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ข้อมูลความรู้สำคัญเกี่ยวกับแนวพระราชดำริและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากและอำนวยประโยชน์สุข มาสู่ประชาชนชาวไทยเชื้อสายต่างๆในทั่วทุกภาคพื้นที่ของประเทศไทย ซึ่งที่ผ่านมาได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเสวนาทางวิชาการสู่ชุมชนเป็นครั้งแรกในพื้นที่ที่มีมุสลิมอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นในกรุงเทพมหานครบริเวณเขตหนองจอกมีนบุรีคลองสามวาซึ่งที่ผ่านมาประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี การเสวนาทางวิชาการสู่ชุมชนในเรื่อง ภาคใต้ในร่มพระบารมี สืบสานพระราชปณิธาน และนำสันติสุขสู่ชุมชนในวันนี้ถือเป็นครั้งที่สอง โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง จากสถาบันวิจัยและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา และวิทยาลัยชุมชนยะลา ในฐานะเจ้าภาพร่วมจัดงาน การจัดงานในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ข้อมูลความรู้สำคัญ เกี่ยวกับแนวพระราชดำริ และพระราชกรณียกิจที่มีมากมายหลายด้าน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในพื้นที่ภาคใต้ โดยเฉพาะในแถบจังหวัดยะลา นราธิวาส และปัตตานี ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าประชาชนส่วนใหญ่เป็นมุสลิม และที่สำคัญจะเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ที่ทรงสร้างคุณูปการเป็นอเนกอนันต์ นอกจากนี้ยังจะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลสำคัญดังกล่าวจากภาควิชาการในท้องที่ โดยมีผู้เข้าร่วมเสวนาประมาณ หนึ่งร้อย คน โอกาสนี้ดิฉันขอใคร่เรียนเชิญ รองศาสตราจารย์ ดรสุเนศ ชุตินทรานนท์ คณบดีบัณฑิตวิทยาลัย และผู้อำนวยการศูนย์มุสลิมศึกษา สถาบันเอเชียศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้กรุณากล่าวเปิดการเสวนาทางวิชาการสู่ชุมชน เรื่อง ภาคใต้ในร่มพระบารมี สืบสานพระราชปณิธาน และนำสันติสุขสู่ชุมชนต่อไป ขอบคุณมากค่ะ
วิจัยและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนยะลา และท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ คณาจารย์ ข้าราชการ นิสิตนักศึกษา และผู้เข้าร่วมเสวนาทุกท่านครับ ผมมีความยินดี และขอแสดงความชื่นชมที่สถาบันวิจัยและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา และวิทยาลัยชุมชนยะลา ร่วมกับศูนย์มุสลิมศึกษา สถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดเสวนาทางวิชาการสู่ชุมชน เรื่อง ภาคใต้ในร่มพระบารมี สืบสานพระราชปณิธานและนำสันติสุขสู่ชุมชน ซึ่งอยู่ภายใต้ชุดโครงการเผยแพร่ข้อมูลความรู้จากหนังสือเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ เรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์กับมุสลิมในแผ่นดินไทย เนื่องจากเป็นที่ประจักษ์ชัดว่าพระมหากษัตริย์ไทยนับแต่อดีตกาล และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในรัชกาลปัจจุบันทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกที่ทำนุบำรุงในทุกศาสนาบนผืนแผ่นดินไทย ทั้งยังทรงเป็นธรรมราชาผู้มีพระราชปณิธานอันแน่วแน่และพระราชวิริยะอุตสาหะในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อาศัยอยู่ในท้องถิ่นทุรกันดารและห่างไกลตามภาคพื้นที่ต่างๆ รวมตลอดถึงภาคใต้มาอย่างต่อเนื่องและยาวนานในตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปี นับเป็นคุณูปการมากล้นและเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ การเสวนาทางวิชาการสู่ชุมชนในวันนี้ไม่เพียงเป็นการเผยแพร่ข้อมูลความรู้สำคัญเกี่ยวกับแนวพระราชดำริและพระราชกรณียกิจนานับประการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในพื้นที่ภาคใต้นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อันสะท้อนถึงน้ำพระราชหฤทัยที่เต็มเปี่ยมด้วยพระเมตตาเท่านั้น แต่ยังทำให้ได้รับทราบข้อมูลความรู้ในขนบวิถีประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการน้อมนำแนวพระราชดำริมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตของประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ที่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างใกล้ชิดท่ามกลางความหลากหลายทางวัฒนธรรม นอกจากนี้ยังเป็นนิมิตหมายอันดีในการเปิดมิติความร่วมมือทางวิชาการระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏจุฬา และมหาวิทยาลัยชุมชนยะลา ซึ่งเป็นก้าวย่างสำคัญ สำหรับความร่วมมือในเรื่องต่อๆไปด้วย โดยส่วนตัวของผมเอง ครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมจังหวัดยะลา จังหวัดยะลาในความการรับรู้และความเข้าใจของคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ปัจจุบัน อาจจะดูคล้ายเป็นพื้นที่ที่ น่าหวาดกลัวในการที่เราจะเข้ามาเยี่ยมในการที่จะเดินทางมา แต่เมื่อได้มีโอกาสมาแล้วดีใจจริงๆครับ ที่ได้มีโอกาสมาที่นี่ ได้มีโอกาสได้สัมผัสวัฒนธรรมของที่นี่ ได้มีโอกาสสัมผัสอะไรหลายๆอย่าง ที่เป็นที่น่าประทับใจของที่ยะลา รู้สึกเสียใจเหลือเกินที่ทำไมไม่มาที่นี่ซะตั้งนานแล้วนะฮะ เพิ่งจะมาแล้วเมื่อมาแล้วก็มีความรู้สึกว่าอย่างไรก็ตามทีจะต้องขอกลับมาที่นี่อีกหลายๆครั้งเพราะมีความประทับใจเหลือเกิน ที่สำคัญก็คือว่าพอได้มาถึงที่นี่แล้วก็ได้เห็นความกระตือรือร้นความตื่นตัวของมหาวิทยาลัยราชภัฏ ยะลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านคณาจารย์ที่ไม่เพียงให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นแต่ก็ยังแสดงถึงความสนอกสนใจนะฮะในความก้าวหน้าทางด้านการศึกษาสมกับที่สถาบันแห่งนี้จะเป็นหลัก สำคัญหลักหนึ่งในทางด้านความรู้ในทางด้านภูมิปัญญาของสามจังหวัดภาคใต้ของเราและจะเป็นสื่อกลางสำคัญที่ยึดโยง สามจังหวัดภาคใต้ของเรากับส่วนกลางที่สำคัญผมคิดว่าจะเป็นหน้าต่างสำคัญที่จะเปิดโลกสามจังหวัดภาคใต้สู่การเปิดประชาคมอาเซียนผมคิดว่าการได้เข้ามาสัมผัสมหาวิทยาลัยราชภัฏจุฬาก็ทำได้ให้เราได้เห็นว่าที่นี่ไม่ไข่ไข่มุกเม็ดงามทางปัญญานะฮะฝังรากอยู่ที่นี่และก็อยากจะให้สิ่งนี้เป็นที่รับรู้โดยทั่วไปผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสในการจัดสัมมนาครั้งนี้จะเป็นอีกก้าวหนึ่งซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญของความร่วมมือกันระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับมหาวิทยาลัยราชภัฏจุฬา ผมขอขอบคุณสถาบันวิจัยและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้มหาวิทยาลัยราชภัฏจุฬาและวิทยาลัยชุมชนยุทธยะลาในไมตรีจิตอันดีที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงานสำคัญในวันนี้และขอขอบคุณท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิและท่านผู้มีส่วนร่วมในการจัดงานตลอดจนผู้เข้าร่วมงานทุกท่าน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดการเสวนาทางวิชาการสู่ชุมชนเรื่องภาคใต้ในร่มพระบารมีสืบสานพระราชปณิธานและนำสันติสุขสู่ชุมชนและขออวยพรให้การสัมมนาในวันนี้ดำเนินไปอย่างราบรื่นและประสบผลสำเร็จตรงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการขอบคุณมากครับ